สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ คลิปนี้มีสาระดีๆมาฝากค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าวันที่ 16 ธันวาคมของทุกปีค่ะ เป็นวันกีฬาแห่งชาติ วันกีฬาแห่งชาติก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงเป็นนักกีฬาตัวแทนของชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 และเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ประชาชนชาวไทยเห็นคุณค่าความสำคัญของการกีฬา ด้วยเหตุนี้ การกีฬาแห่งประเทศไทย จึงได้มีมตินำเสนอ คณะรัฐมนตรีลงความเห็นชอบ เมื่อวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2529 กำหนดให้วันที่ 16 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันกีฬาแห่งชาติ ประวัติกีฬาแห่งชาติ ได้วิวัฒนาการมาจากกีฬาเขตแห่งประเทศไทย โดยเริ่มขึ้นพร้อมกับการก่อตั้ง องค์การส่งเสริมกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งได้วางโครงการที่จะขยายส่งเสริมกีฬาออกไปให้ทั่วราชอาณาจักร ด้วยการจัดการแข่งขันระหว่างจังหวัดภายในภาคต่างๆของประเทศขึ้นพร้อมกัน โดยการแข่งขันครั้งแรก แบ่งกลุ่มนักกีฬาออกเป็น 5 เขตจากภูมิภาคต่างๆ คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันกีฬาแห่งชาติ ข้อ 1 เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมระลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ในฐานะที่เคยเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย โดยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่ 4 ณ กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2510 และทรงได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันเรือใบประเภทโอเค ข้อที่ 2 เพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยเห็นความสำคัญและคุณค่าของการกีฬา การออกกำลังกาย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมกีฬามากยิ่งขึ้น ข้อ 3 เพื่อชักจูงให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกีฬาทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเล่นกีฬา และให้การสนับสนุนการกีฬา ข้อที่ 4 เพื่อเป็นการจัดหาทุนในการส่งเสริมและดำเนินกิจกรรมกีฬาแห่งชาติ ข้อที่ 5 เพื่อเป็นจุดศูนย์รวมการคืนสู่เหย้าของนักกีฬา ในอดีตและปัจจุบัน งานวันกีฬาแห่งชาติ ซึ่งจัดโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อประกาศเกียรติคุณแก่เหล่านักกีฬา และเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ